เมื่อกี้เราเลี้ยวแยกนี้ใช่ไหม
นู่นแยกหน้า
อ๋อ
แยกนี้ไม่ได้เลี้ยว ถ้าจะเลี้ยวก็ได้ก็กลัวหลงอีก <laughs> เดี๋ยวไม่รู้อีก
ดูดิมาแป๊บเดียวลืมแล้ว
นู่นเราไปเลี้ยวไฟแดงนู่นใช่ไหมนู่น ไฟแดงที่สองนู่น ก็จะเป็นทางหลักไง
เออ
มันถึงจะไม่หลง เดี๋ยวจะพาไปวนดูอีกที่หนึ่งก็ได้ ที่อยู่ใกล้ๆนะ ไม่ไกล นี่แหละไฟแดงหนึ่งที่เราเลี้ยวมาเนี่ยซอยเนี้ย
อ๋อเมื่อกี้
แต่ผมจะพาไปเส้นหลักเลยนะ
โอเค
นี่ถ้าเราไปตลาดโต้รุ่งก็ไปนี่
อ๋อ ตรงไปเลย
ตรงไปนี่ไม่เลี้ยว
อ๋อ ออกไปนู่น
ใช่ตลาดโต้รุ่ง
แต่ของเราไปทางนี้
เราจะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ไปตลาดโต้รุ่งก็ไป
ตรงไปเลย
นี่เรากลับ
พอจะเข้าใจแล้ว พอจะเข้าแล้ว
มานี่แล้ว
เส้นนี้ก็ตรงเลย
ใช่ตรงเลย ตรงไปอย่างเดียว ไปลอดสะพานนู่นแหละ
พอรู้แล้ว
เส้นนี้มันจะว่าง่ายไง
พอรู้แล้ว พอรู้แล้ว ตรงนี้ไม่มีไฟแดง มีไฟแดงที่ 1 ไฟแดงที่ 2
ไฟแดงที่ 1 ไฟแดงที่ 2 เลี้ยวขวา
เออ
ไฟแดงที่ 1 ไม่ใช่ ไฟแดงที่ 2 ไม่ใช่ ก่อนถึงไฟแดงที่ 3 โรงแรม
วัดแหลมคำปา และที่เชื่อมต่อกับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันออกไปนี่ไปสถานีรถไฟใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
โอเค
สถานีรถไฟ
จำได้แล้ว
ออกไปนี่กับสถานีรถไฟ